หลวงปู่ดู่สอนภาวนาสามคำศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสามโลกธาตุ กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้น เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ การปฏิบัติธรรมตามแบบฉบับของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ไม่มีอะไรยาก เพราะทุกคนสามารถทำได้ขอแค่เพียงสละเวลาวันละสามนาที ถึงห้านาที มาปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกวัน ซึ่งจะทำได้ที่ไหนก็ได้ อยู่บ้านก็ทำได้ ขอเพียงแค่มีใจที่เคารพศรัทธา ในพระรัตนตรัยเท่านั้น ก็เพียงพอแล้ว ก่อนจะเริ่มทำการกราบพระเสียก่อนจะกราบพระที่หิ้งพระหรือที่หัวเตียงก็ได้ หากหัวเตียงไม่มีพระก็ให้นึกถึงพระแล้วก็กราบลงไป คนเราหากจะนึกนึกถึงพระ กราบพระลงไปเมื่อใด ก็นึกถึงพระท่านเสมอ การนั่งก็ให้นั่งในท่าอิริยาบถสบายสบาย จะนั่งขัดสมาธิก็ได้ จะนั่งเหยียดขาก็ได้ แล้วให้นึกในใจว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ซึ่งบทคาถานี้เรียกว่า พระไตรสรณคม อันมีความหมายว่าขอยึดเอาพระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง หรือจะใช้บทคาถามหาจักรพรรดิก็ได้ ซึ่งพระคาถานี้มีอยู่ว่า นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลี จะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ทาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ เลือกเอาบทใดบทหนึ่งเท่านั้น ให้นึกถึงพระที่เราชอบไปด้วย จะเป็นพระพุทธชินราชก็ได้ พระพุทธโสธรก็ได้ พระพุทธนิมิตก็ได้ พระแก้วมรกตก็ได้ หรือจะเป็นหลวงปู่ดู่ก็ได้ เพราะหลวงปู่ดู่ท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่า แกนึกถึงข้า ข้านึกถึงแก แกไม่นึกถึงข้า ข้าก็ยังนึกถึงแก ให้ท่องในใจไปเรื่อยๆ ท่องจบก็เริ่มท่องใหม่ ท่องจบก็เริ่มท่องใหม่ อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทำด้วยใจที่สบาย ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องเกร็ง อย่างนี้เขาเรียกว่าภาวนา หากจำภาพพระที่เราชอบไม่ได้ ก็ให้หารูปมานั่งดู ดูรูปไปด้วยภาวนาไปด้วย ทำอย่างนี้วันละ สามถึงห้า นาที ทุกๆวัน ขอแนะนำให้ทำตอนที่ตื่นนอน หรือไม่ก็ก่อนนอน เพราะจะเป็นช่วงเวลาที่ธาตุขันธ์ได้รับการพักผ่อน จิตจะพลอยสบายไปด้วย นี่แหละคือกรรมฐานสูตรหลวงปู่ดู หลวงตาม้าท่านเคยกล่าวได้ใจความว่า กรรมฐานสูตรหลวงปู่ดู เป็นกรรมฐานผู้ใหญ่ ครูคือพุทธธรรมสังฆะ ครูคือหลวงพ่อ อันที่จริงแล้ว หากจะให้ครบเครื่องเรื่องการปฏิบัติตามแนวทางของหลวงปู่ดู จะต้องมีเครื่องอย่างน้อยหนึ่งองค์ เอาไว้กับขณะที่ภาวนา ซึ่งพลังงานพุทธคุณจากพระเครื่อง จะช่วยให้จิตของเราสงบเป็นสมาธิ หรือเบาเย็นสบาย โดยขณะกรรมฐานและภาวนานั้น ให้ท่านนึกถึงองค์พระที่กำเอาไว้ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นพระเครื่องที่สร้างและอธิษฐาน ด้วยจิตด้วยวิชาของหลวงปู่ดูหลวงตาม้า จะสามารถดิ้นได้เดินได้ เมื่อภาวนาไปจนสบายใจ จะพบว่าพระที่กำเอาไว้ในมือนั้น มีอาการดิ้นอยู่ในมือเลยทีเดียว อีกครั้งเมื่อปฏิบัติธรรมปฏิบัติจนไปถึงขั้น ที่จิตละเอียดเบาสบายกายสบายใจแล้ว ก็จะสามารถพูดคุยกับองค์พระที่เรานึกถึง หรือพระที่เรากำอยู่ในมือได้ ซึ่งองค์พระท่านสามารถตอบปัญหา ในสิ่งที่เราสงสัยคาใจอยู่ได้เช่นกัน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าพระเครื่องที่เราอธิษฐานจิตตามแนวทางของหลวงปู่ดูหลวงตาม้า สามารถพูดได้ทุกพระองค์ ซึ่งตรงนี้แหละหลวงตาม้าท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่า พระที่ท่านสร้างนั้น เราสามารถถามได้ทั้งสามโลกธาตุ รอท่านตอบได้ทั้งหมด อยู่ที่ผู้ปฏิบัติจะเข้าถึงได้หรือไม่ได้ หรือไม่เท่ากับนั้นเอง การภาวนาจะเลือกบทไหน ไตรสรณคมก็ได้ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ หรือบทสวดมหาจักรพรรดิก็ได้ ซึ่งเราเลือกเอาตามความพอใจ และไตรสรณคมจะสั้นกว่า อาจจะถูกกับจริตของเรามากกว่า เมื่อเราคล่องแคล่วแล้ว ค่อยภาวนาไปบทอื่นๆ บทมหาจักรพรรดิก็ได้ หรือในทางกลับกัน เราจะถนัดบทจักรพรรดิ เราก็ภาวนาบทจักรพรรดิเป็นหลักก็ได้ ทั้งนี้สำคัญที่ว่าทำแล้วสบายใจไหม เรื่องการกำพระ การภาวนาไปด้วย และการนึกถึงภาพพระไปด้วย ฟังดูแล้วเหมือนจะยาก จะต้องทำหลายอย่างทำหลายขั้นตอน ไปพร้อมๆกัน แล้วจะทำได้อย่างไร ขอให้ทำอย่าท่านอย่าได้เข้าใจผิดคิดไปเอง คิดแบบนั้นอันที่จริงแล้ว ให้เปรียบเสมือนว่าเวลาที่เราทานข้าว เราทำอะไรบ้าง เมื่อเราตักข้าวเข้าจมูก จมูกเราก็จะได้รับรู้ จริงเมื่อข้าวเข้าปาก ลิ้นก็จะได้รับรู้รสในขณะที่มืออีกข้างของเรานั้น อาจจะหยิบแก้วน้ำขึ้นมาดื่มต่อ ซึ่งทั้งหมดนี้เรากลับสามารถทำได้โดยธรรมชาติ โดยพร้อมๆกัน โดยที่เรานั้นไม่ได้รู้สึกเลยว่าจะต้องทำอะไรเยอะแยะอย่างพร้อมๆกันแต่อย่างใด ทีนี้ในการปฏิบัติแนวทางของหลวงปู่ดู ท่านก็ได้สอนว่ามือกำพระอยู่กับขณะที่คำภาวนาตามพระองค์ มโนภาพองค์พระในใจ หรือภาพพระ ซึ่งทั้งหมดนี้เมื่อเราวางอารมณ์ในใจเป็นอารมณ์ที่สบายแล้ว มันจะไปพร้อมกัน เป็นเนื้อเดียวกัน ได้โดยไม่ต้องขัด และเมื่อทำบ่อยๆเข้า ความคุ้นเคย ความเคยชิน ก็จะทำให้การปฏิบัติของเราพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป หลวงปู่ดูว่าไว้ว่าที่สำคัญที่สุดในการปฏิบัติ ให้ดูว่าเมื่อทำแล้วกิเลสมันลดลงไหม ส่วนพวกความรู้พิเศษทางจิตต่างๆ อย่าไปจดจ่อตรงนั้น พวกนี้เป็นของแถม สำคัญอยู่ที่ว่าทำแล้วกิเลสในใจ ลดลงหรือไม่ พวกความรู้พิเศษจะมาเอง บารมีของเราที่สั่งสมมา ทีนี้เรื่องการนึกถึงภาพพระฟังดูเหมือนจะง่าย แต่ทำยากแต่จริงๆแล้ว ทำไม่ยากเลย เราลองนึกถึงหน้าคุณพ่อคุณแม่ ของเราในตอนนี้ดูสิ นึกออกหรือไม่ เห็นหน้าท่านในใจนั่นแหละ อารมณ์เดียวกัน เรานึกถึงพ่อแม่เรา แล้วเห็นหน้าท่านในใจอย่างไร การนึกถึงพระนึกถึงหลวงปู่ดู ให้เห็นท่านทำอย่างไร ก็ทำแบบเดียวกัน อารมณ์สบายๆ อย่าไปเพ่งอย่าไปเกร็ง ภาวนาไป จะอยู่กับหลวงปู่ไป ทำเข้าบ่อยๆ หลวงตาท่านสอนว่า เมื่อจิตของเรามีความเป็นทิพย์มากขึ้น เราจะสัมผัสบารมีท่าน จะคุยกับท่านในสมาธิได้ ท่านอาจจะสอนหรือแสดงธรรมะ แนะนำในเรื่องที่เรายังไม่รู้ ก็ว่ากันไป ทั้งนี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิด ก็ได้เพราะสำคัญ ทำแล้วกิเลสเราลดลงไหม เมื่อละที่สำคัญ เพราะว่าที่เรามาเวียนว่ายตายเกิด ติดภพติดชาติกันมานาน ขนาดนี้แล้ว ก็เพราะกิเลสนั่นแหละ มีเวลาควรถอนรากถอนโคนมันซะบ้าง อย่างที่หลวงปู่ดูท่านบอกไว้ว่า เวลาเราเหลือน้อยแล้ว ให้รีบพากันปฏิบัติ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงมาอำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุข ความเจริญ ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ